กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะช่วงนี้ Morning Star หุ้นดาวเด่นค่ะมาดูหุ้นแนะนำประจำวันเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยค่ะ
อินทัสโฮลดิ้งจำกัดนะครับสำหรับอินทัสเองก็ถือว่าเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับเข้าไปถือหุ้นอยู่ใน
ค่ะ
Advanced Info Service นะครับ ซี เอส Lock Info แล้วก็บริษัทไทยคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็บริษัทเองยังคงประกาศเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็ยังทำให้ อินทัสเองนั้นยังคงเป็นบริษัทที่มีอัตราการจ่ายเงินปันผลที่ระดับค่อนข้างสูงนะครับเหตุผลก็คือว่าเขาบอกว่าในช่วงอีกหลายปีข้างหน้านะครับบริษัทเองก็ยังคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากๆนะครับก็ยังสามารถที่จะจ่ายเงินปันผลในอัตราที่ค่อนข้างที่จะสูงได้อยู่ต่อไปนะครับขณะเดียวกันเองอินทัสก็มีกระแสเงินสดอยู่ในมือค่อนข้างมากนะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพียงพอต่อการลงทุนต่อไปได้นะครับคุณพัทลีครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับอินทัสเขาได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับในอัตรา หนึ่งจุดหกหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับแล้วก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับหรือผู้ซื้อหุ้นไม่มีสิทธิ์ในเงินปันผลนะครับในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ก็คิดเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือ Dividend Yield อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหุ้น อินทัส นะครับเมื่อวานนี้ราคาหุ้นเขาปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าจุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะมาดูตัวที่สองกันบ้างค่ะ เอ โอ ที ค่ะบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนวันนี้ผู้บริหารของ เอ โอ ที นะคะจะมีการหารือกับกรมธนารักษ์เกี่ยวกับการเก็บค่าเช่าที่ดินของสนามบินค่ะภายในการบริหารของ เอ โอ ที ก็จะมีทั้งหมดหกแห่งด้วยกันนะคะล่าสุดคุณประสงค์พูนธเนศค่ะอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะประธานบอร์ดของ
ครับ
เอ โอ ที ก็ยืนยันค่ะว่าจะขอให้กรมธนารักษ์ใช้รูปแบบเดิมนะคะนั่นคือ revenue sharing ค่ะแล้วก็จะไม่ใช้ระบบ Return on Access นะคะหรือว่า อาร์ โอ เอ ที่มีการเสนอมาตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเพราะว่าถ้าหากใช้ระบบ อาร์ โอ เอ เนี่ยจะทำให้บรรดาผู้โดยสารและสายการบินต่างๆจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นส่วนปัจจุบันนี้ค่ะ เอ โอ ที จ่ายค่าเช่าที่ดินให้กับธนารักษ์ประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปีนะคะและในจำนวนนี้เป็นในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทคือหลักๆจะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิดังนั้นวันนี้รอฟังผลการหารือค่ะว่าจะสามารถตกลงกันได้หรือเปล่า
อ่าครับ คือสรุปง่ายๆนะครับหากกรมธนารักษ์เองเนี่ยต้องการรายได้เพิ่มมากขึ้นเขาก็ไปเรียกเก็บจาก
ค่ะ
เอ โอ ที เมื่อ เอ โอ ที มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเขาก็ต้องไปเรียกเก็บจากผู้โดยสารและก็สายการบินต่างๆดังนั้นผลกระทบจริงๆก็จะมาเกิดขึ้นกับทางด้านคนโดยสารที่เข้าไปใช้ในสนามบินนะครับผมครับมาดูหุ้นตัวที่สามกันบ้างนะครับนั่นก็คือ
ผู้โดยสารค่ะ ค่ะ
ซี พี เอฟ นะครับหรือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารนะครับก็สำหรับ ซี พี เอฟ เองจะมีการแจ้งผลประกอบการนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หลายๆแห่งก็มีการคาดการณ์กันครับว่ากำไรสุทธินะครับในไตรมาสที่สี่ของ
ค่ะ
ซี พี เอฟ จะอยู่ที่ประมาณก็ สองจุดเก้า พันล้านบาทนะครับก็เติบโตอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่หากนำไปรวมกับในช่วงของ เก้า เดือนแรกนะครับก็จะทำให้ ซี พี เอฟ เองนั้นมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า หมื่นล้านบาทเติบโตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยครับว่า ซี พี เอฟ เองนั้นอาจจะมีการจ่ายเงินปันผลนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า บาทต่อหุ้นนะครับแล้วก็คิดเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลนะครับในรอบครึ่งปีหลังนะครับหรือปันผลระหว่างกาลในครึ่งปีหลังนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมีการมองแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้ด้วยครับว่าแนวโน้มนั้นยังคงเติบโตดีนะครับเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านเนื้อสัตว์สัตว์บกนะครับก็เป็นพวกหมูไก่นะครับหรือสัตว์น้ำประเภทกุ้งนะครับยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับ
ค่ะไปดูตัวต่อไปค่ะ เอ็ม ที แอล เอส นะคะหรือว่าบริษัทเมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชนค่ะเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นๆนะคะจะมีการแจ้งผลประกอบการของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะนักวิเคราะห์ก็คาดว่า
อืม ครับ
เอ็ม ที แอล เอส นะคะจะมีกำไรสุทธิในไตรมาส สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ
อืมครับ
กำไรที่เพิ่มขึ้นมามาจากการขยายสาขาค่ะเพิ่มถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า สาขาในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะแล้วก็ยังขยายเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สาขาค่ะในช่วงไตรมาส สี่ หรือเพิ่มขึ้นนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ สาขาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้รวมทั้งหมดแล้วเมืองไทยลิสซิ่งเนี่ยเขามีสาขาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แห่งนะคะดังนั้นต้องจับตามองผลประกอบการค่ะที่เขาจะแจ้งในเย็นนี้ส่วนแนวโน้มผลกำไรนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอันนี้นักวิเคราะห์แนะนำให้ซื้อนะคะโบรก็ให้เป้าหมายตอนนี้อยู่ที่
ครับ
สามสิบ บาทค่ะ
แหมน่าซื้อนะครับหุ้นราคามี upside สูงนะครับสำหรับ
ค่ะ
เอ็ม ที โอ เอส เขาก็จัดว่าเป็นหุ้น Growth Stock นะครับหรือมีอัตราการเติบโตที่ดีต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับ
อืม ค่ะ
หุ้นตัวต่อมานะครับแหมเมื่อวานนี้ไล่ราคากันสนุกสนานเลย
ค่ะอ่า ใช่ค่ะ
ที อาร์ ซี นะครับหรือบริษัท ที อาร์ ซี Construction นะครับหลังจากมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเหมืองแร่โพแทสที่ชัยภูมินะครับเมื่อวานนี้ราคานะครับก็ปิดตลาดบวกขึ้นมาปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด บาทต่อหุ้นนะครับบวกขึ้นมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ามาไล่ราคากันในช่วงของประมาณบ่ายสี่โมงเย็นกว่าๆเมื่อวานนี้นะครับทำให้ราคาก็ขยับค่อนข้างสูงนะครับหลังจากที่ในช่วงของภาคเช้านั้นราคาก็เคลื่อนไปอยู่ในกรอบแคบๆนะครับประมาณ หนึ่งจุดหกสาม ถึง หนึ่งจุดหกสี่ บาทต่อหุ้นนะครับ ที อาร์ ซี นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเพิ่งจะมีข่าวดีนะครับหลังจากที่ คณะรัฐมนตรีนะครับหรือครม.
ค่ะ
มีมติเห็นชอบนะครับให้สำนักงบประมาณอนุมัติงบให้กับกระทรวงการคลังนะครับจำนวน แปดสิบ ล้านบาทเพื่อที่จะไปเพิ่มทุนในบริษัท เหมืองแร่โพแทสอาเซียนนะครับผมก็อาจจะทำให้โครงการนี้สามารถที่จะเดินหน้าได้รวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นโครงการที่จะผลิตปุ๋ยนะครับให้กับเกษตรกรในราคาที่ถูกนะครับดังนั้นรัฐบาลเองก็ อาจจะต้องพยายามที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้ด้วยนะครับสำหรับในวันพุธนี้นะครับ ที อาร์ ซี เองเขาก็จะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลออกมานะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ต่างก็มีการคาดการณ์ว่างบที่จะมีการประกาศออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ มีการให้กรอบราคาหุ้นนะครับแนวต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะไปดูตัวสุดท้ายกันบ้าง ไอ อาร์ พี ซี ค่ะบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนราคาหุ้นปิดเมื่อวานนี้นะคะ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะปรับเพิ่มขึ้น สิบ สตางค์เป็นหุ้นที่มีอัตราการจ่ายปันผลมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีโอกาสที่ตลาดจะปรับประมาณการกำไรปีนี้ขึ้นด้วยล่าสุดเนี่ย ไอ อาร์ พี ซี ประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นค่ะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
แหมวันจันทร์นี้แล้ว
วันจันทร์ที่จะถึงนี้
ครับ ครับ
ส่วนแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้ค่ะก็น่าจะได้รับผลดีจากโครงการ ยู เอช วี เต็มปีนะคะและนักวิเคราะห์ก็ยังคงแนะนำให้ซื้อค่ะโบรกให้เป้าหมายไว้ที่ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ อ่ะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับหุ้นทั้งหกตัวที่นำมาฝากกันในวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาถอดรหัสหุ้นกันค่ะ